ค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวผู้ไทยอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้สาวผู้ไทยพามาเบิงนะคะ คนเดินดินลับมีดกรีดยางพาราเนาะพี่น้องเนาะ การลับมีดกรีดยางพารานะเราต้องตั้งเดือยมีดนะคะ ให้ได้ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ตรงอ่ะพี่น้อง อันนี้รับลวกๆพี่น้อง รับพ่อได้ไปกรีดพี่น้อง การลับมีดประจำวันนะพี่น้องเนาะ ไม่มีการแต่งเดือยไม่มีอะไรทั้งนั้นแค่รับนะคะทำอะไรให้ได้ศูนย์
อืม
มุกขี่กาก ฉายามีดคมนะพี่น้อง ความรู้นะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าแต่ไอ ห้องเออบ่ว่าแต่ช่องของคนเดินดินเนาะพี่น้องเนาะทั้งยายเตยก็มีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี คนเดินดินก็ฟ้าแวบมาเบิ่งของยายเตยนำในเด้อพี่น้อง อันนี้คือลับมีดไปกรีดยางนะคะ เอ่อรับแบบลวกๆค่ะพี่น้องรับแบบ บ่ได้ตั้งใจรับนะพี่น้องทูๆๆนะ เทคนิคนะคะ การปั้นหินเนาะพี่น้อง บ่ต้องอธิบายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันเกาะไม่ใช่ให้มันลื่น
อ๋อ
เอาขี้
รับข้างรับข้างหลังต้องให้มันเกาะ
อืมเอาขี้สนิมออกให้มันเกาะ ถ้ามีขี้สนิมแล้วมัน ตัดไม่หมุน มันบ่คักมันบ่ซับ
อืม
เฮาหมุนหินก็คือการเฮาซอยนั่นแหละ
อืม
ถ้าเฮาซอยดีน้ำก็ออกเร็วเอ้ยน้ำยางก็ออกดี
อืม
ถ้าเฮาซอยบ่ดีก็บ่มีน้ำยางออก
ต้อง ต้องหมุนให้หลังมันกลมเหรอ
แม่น พลิกแหน่ ตะแคงแหน่ ก็นี่เด้ก็พลิกเบิ่งมันมีขี้เส้นมีขี้เหล็กติดคมบ่ แล้วก็หมุนพลิกหาทางตะแคงเอา
วิธีลับมีดข้างหลังเด้อพี่น้อง จะหาว่ามันเป็นคลิปลับมีดซื่อๆเด้อพี่น้อง มันมีเทคนิคอยู่ในตัวนะคะพยายามฟังนะคะ เล่นไปมั่งก็อย่าว่ากันเด้อ ถ้าอ้ายตัดยางอ้ายเอาทางใดตัดอ้าย
ว่าเดือยเนี่ย
เอาเดือยตัดบ่
อืม ได้เห็ดเดือยแม่เนาะ
อืม
มีดกรีดยางซื้อมาก็แพงไม่ตัด เดือยรีดเอาน้ำยางน่ะ คนไหนที่ปลูกมาก็ ต้องการน้ำยางก็ต้องรีดเอาน้ำยาง รีดอย่างเดียว เพราะว่าเราไม่ต้องพึ่งสารเร่ง
อืม อืม เอาหูซอยบ่
ส่วนข้างในก็เตะขี้เส้น
อืม
รีดเอาน้ำยาง ไม่ให้กินหน้าบน เพราะกินข้างล่างได้อย่างเดียวข้างบนสงวนลิขสิทธิ์
อืม มันเกี่ยวกับเดือยมีดบ่อ้าย
เกี่ยวเหรอเนาะ ไม่เกี่ยวจะทำมาทำไมเดือย
อ๋อ แล้วคนที่เขาลับมีดที่ว่าบ่มีเดือยหั้นเดะซั้น
อันนั้นอยู่ในเทคนิคของแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อ้ายมักเดือยแหลมหรือเดือยกลมอะ
เดือยม่นๆกลมๆ ตึงๆ จักไง
อืม
เป็นเดือยอ่ะ
เขาว่าอ้ายกรีดขี้หนาเดะซั้น
ถ้ากรีดขี้หนาเนี่ยต้องการน้ำยางอ่ะ
อืม
ถ้ากรีดขี้บางน้ำยางมันก็ได้ แต่หน้าฝนแบบนี้ก็บางไปเถอะใครอยากบางอ่ะ เราทำคลิปเพื่อแชร์เทคนิคเราทำคลิป
แล้วเขาว่าถ้ากรีดขี้หนาน่ะ เขาว่าหน้ายางสิดำ แม่นบ่
จะดำได้ไงมีดมันคมอ่ะถ้าขี้เกียจรับมีดมันก็ดำสิ
อืม
พยายามมึงว่างก็นั่งรับหนึ่งเอาความรู้สองเอาความคมของมีดสามดูคองของมีด
อืม
ทุกอย่างเป็นปัจจัยแห่งความรู้หมด ถ้าคนมันขยันศึกษา เขาก็จะคิดบวก แต่ถ้าคนไม่หมั่นขยันศึกษาคิดแต่ลบหาแนวติแต่ชาวบ้านเขา
นี่มีดคองหยังอะ คองเจ็ดสิบห้าบ่
เจ็ดสิบห้า
อืม
องศาเจ็ดสิบห้าถ้าคลองอย่างเดียวก็อยู่ข้างล่าง
อืม
น้ำไหลหลากๆนั่นคลอง ถ้าคลององศามีดก็เจ็ดสิบห้า
อันนี้มีดตีบ่หรือมีดโต้คมอะ
เย่อันนี้ถ้าจะตีมากะ
อืม
ถ้าต่อคมก็ต้องมีรอยเสียมตรงนี้
นั่นเด้มันมีรอยเชื่อมมันบ่
เอออันนี้ข้าจะต่อใบมา
อืม
ถ้าทุบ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 ตรงนี้น่าจะพับองศามาที่โดยปากกานะนี่นะ ปากกาจับเล็กแท่นกึ่งเนื้อมันเป็นปากกาเขียน
แม่นมีดที่เจ้าขายบ่
บอแมนบอแมน
คนละอย่างบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยังไม่ได้ขายมีดเลย แต่ถ้าเพื่อนอยากจะเอาอ่ะก็สามารถสั่งให้ได้ ราคาอาจจะสูงไปนิด ค่อนข้างน่ารัก
อืม
แต่ว่า
โทรถามได้บ่
ได้
โทรเบอร์โทรหยังอะ
โอ้ศูนย์หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดหกห้า แอดไลน์มาที่ผู้ชายธรรมดา
อืม
อย่าลืมคิดฮอดกันเด้อ
อืม ได้ยินข่าวว่าอ้ายขายปุ๋ยนำแม่นบ่
ขาย
บ่แม่นปุ๋ยบ่
ขายสารปรับสภาพดิน
อ๋อสารปรับสภาพดิน
บอกง่ายๆบ้านเฮาเอื้อนปุ๋ยนั่นล่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
ใส่ต้นไม้ล่ะเนาะ
อืม
ต้นไม้ต้นยางพาราใส่เบิดตัวอย่าง
อ่ะกรีดทั้งอย่างขายทั้งสารปรับสภาพบ่
เอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นงานสุจริตทุจริตไม่เอาคอร์รัปชันไม่เอา
ข้อยก็เอาหมดคือกันล่ะอ้าย
จริงครับป่ะ
อืม
เตรียมที่นอน
ข้อยเอาเงินนี่ใส่กระเป๋าอะ ผัวเฮ็ดทุกอย่าง
พอแล้วอย่ารับมากเดี๋ยวมันไม่ออกแรง
อ้าว ถ้าอันนั้นเด้
นี้เดี๋ยวก่อนแช่ไว้ก่อน
โอ้บ่ได้เด้ออันนั้นต้องลับอันนั้นต้องกรีด คนละอย่างเลยมีดนี่ แม่นบ่ เอาทำไมไม่เอาไปผัดอ่ะ เอากระทะมา
อย่างนี้เลยแค่ลูบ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 ก็พอแล้ว
อ๋อ
เออ
นึกว่า มีดเวลาผัด กับผ่าต้องมีเทคนิค เวลาข่อยผัดคมมันคือผัดแท้อ้าย
ไม่ตั้งใจ
ผัดจั่งใดคมมันคือผัดแต่ผัดจั่งใดบ่ให้คมผัด
คือเป็นยังไง
เป็นหยัง
เห็นว่านี่เห็นมันหลุดออกเห็นบ่เนี่ย
มันยังมีขี้เหล็กอยู่บ่
นี่เด้ขี้เหล็กมันเห็นบ่นี่
นี่
นี่
อ๋อ คือกันกับตอนที่ว่าเราเจียมีดเจียหยังอะเนาะ
แม่น อืม
เหล็กมันก็คล้ายๆกับแม่เหล็กดูดแบบนี้อะเนาะ
แม่น
มันเป็นขี้เหล็ก เดียวเลยบ่
เดี๋ยวแล้ว
เอาอีกเล่มหนึ่งพี่น้อง ยังไม่จบนะคะคลิปเอ่อคลิปลับมีดกรีดยางพาราเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าอย่าเตยเด้อบ่มีเทคนิคหยังเลยว่าซั่น เบิ่งแต่ลับมีด เบิ่งเอาพี่น้องการปั้นหินเนาะพี่น้องเนาะ การตั้งเดือยมีด เราไม่ได้มีหลักที่จะมาตั้งให้ลับมีดอยู่นะคะก็เอาส่วนไม้ขางหื้อขางเทียงนี่แหละพี่น้อง รับ
เก็บ
อืม มีดช่วงนี้เป็นมีดทางบุรีรัมย์แหละพี่น้อง คนตีนะคะเนาะ คนจัดจำหน่าย สั่งมาลองเบิ่งติดใจพี่น้อง มี เอฟ ซี แนะนำมานะคะมีดช่วงนี้เนาะ เอฟ ซี ทางเชียงรายมันบ่ไอ้
อืม
เอฟ ซี ทางเชียงรายแนะนำมานะคะแล้วก็เราก็ได้ทำการสั่งมาใช้ดูนะคะ เสร็จแล้วติดใจนะคะเหล็กใช้ได้เลยนะคะทรงมีด ด้ามมีดน้ำหนักได้ว่าไอ้จะว่า
ปี
ไป กรีดบ่ต้องใส่แห้งไรนะเนาะ คมมีดเหลี่ยมนี่คมพี่น้องบ่แม่นมีดเหลี่ยมนี่แหละยี่ห้อเนี่ยคมคักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดติดใจ อยากซื้อไปใส่สอบถามได้เลยนะพี่น้องเนาะสอบถามเลยพี่น้อง สิแนะนำให้ ใครมีเบอร์คนเดินดินก็ โทรหาเอานะพี่น้องเนาะถามคนเดินดินได้เลย ที่เตยนี่คือสิ ใส่เบอร์เดียวกันทันแหละพี่น้องโทรมาโลด นั่นบ่เท่า
อืม
โอ้ยเออ
อืม อืมอืม
เป็นคลื่นบ่เท่า มีดเป็นคลื่นว่าซั่นคนเดินดินว่า แต่งให้แน่อ้าย ให้ค่าดองบ่มีแล้วแล้วหาค่าดองมาแต่งเนาะ อืม มันเป็นคลื่นตรงไหนดูยังไงมันเป็นคลื่น เป็นคลื่นตรงไหน
เดี๋ยว
อ๋อเป็นคลื่นที่เดือย แล้วเราทำไงให้คลื่นนั้นหายไป
วันนี้ไงกำลังรับอยู่นี่ไงถามมากจังวะ
บอก เอฟ ซี ถ้าเดือยเป็นคลื่นเราจะทำยังไง
หินถูถูบ่อยๆ
เอาหินถู นำเก็บทุกสถานการณ์พี่น้องบ่ได้เทคนิคเนี่ย เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะให้ เอฟ ซี นะคะไม่ว่าช่องคนเดินดินกรีดยางพาราเนาะช่องยายเตยนะพี่น้องเนาะเราจะเก็บตกตลอดนะคะบ่ให้พลาดเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังดีบ่ดีเฮาก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เป็นเซียนเด้อ ไม่ได้มีความรู้เก่งกล้าอะไรเด้อแค่เราเก็บ เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันแลกประสบการณ์ ของเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะที่ชาวสวนยางพาราหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เขายังไม่เคยเห็นมีดกรีดยาง ทำอาชีพอื่น อยากจะเห็นมีดกรีดยางเขากรีดยังไงเนาะเขาลับยังไงแบบนี้เนาะถ้าเปิดคลิปผ่านไปผ่านมาได้มาเจอมาเห็นนะคะแล้วก็ได้เปิดดูนะคะไม่ว่านักวิชาการนะคะหรือเซียนต่างๆนะคะ ที่เรียนรู้มาแล้วนะคะทางด้านทฤษฎีนะคะหรือภาคปฏิบัตินะพี่น้องเนาะ พี่เตยก็เอามาแลก แค่แลกประสบการณ์นะพี่น้องเนาะ แค่แชร์ให้ดูนะคะว่าตรงไหนเราควรทำตรงไหนเรารับให้คมมีดรับคมยังไงนะเดือยต้องทำไงแบบนี้อ่ะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ไอ้
อืม
นี่นะพี่น้อง อาชีพกรีดยางพาราทำไมยายเตยถึงได้มาทำคลิป มีบางคนก็ว่ายายเตยเหมือนกันเละนะคะ กับคนเดินดินว่ากรีดยางไม่สวยยังมาสอนคนอื่นอีกนะ กรีดยางไม่สวยทำไมถึงมาสอนคนอื่นคำตอบนี่ไอ้มีบ่ให้เขาบ่
นี่แหละเนาะ
มีว่ายังไงเถอะ เจ้าเป็นหยังมาสอนคนอื่นกรีดยางบ่งาม
ไม่ได้สอนแต่มาแชร์เทคนิค แชร์ประสบการณ์
อืม
ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปทำตามถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร แค่ว่าเลื่อนผ่านแค่นั้นเอง ถ้าคุณศึกษามาเยอะ คุณเก่งพอ คุณก็ คอมเมนต์ติเตือนเข้ามาผมก็ไม่ได้ว่าทุกอย่างมีการติการเตือนได้หมด แต่ในการรับอ่ะ มันก็พลิกแพลงไปแต่ละคน เปรียบเทียบเหมือนคนเรานอนกับเมียนั่นแหละจะเอาเหมือนกันมันก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนกันก็ตีกันตาย ชอบใครชอบมัน
เวลาลับมีดให้คมเนี่ยต้องใช้หินอะไรอ่ะพี่พร
โอ้หาหินหกหินหุ่นเด้อ
บอก โอ้ลงทุนสูงตัวเนี่ย
แต่ว่า ลงทุนสูงซุ่มพวกมากรีดเนี่ยซื้อมีดมากรีดอย่างเดียวซุ่มพวกปลูกลงทุนสูงกว่าเฮา
เออเนาะแมนถูกต้องคำ
เฮาก็ต้อง ซื้อมีดให้เขาเหมาะมือให้เขากับยาง การลับมีดก็ต้องให้คมเป็นทำไมถึงลับให้คม เพราะตัดง่าย ตามใจสั่งรีดน้ำยางได้ดี เปลือกยางไม่ช้ำ
รับเอาจนเหลื่อมบ่
หูคมก็พอบ่จำเป็นต้องเหลื่อม
อ๋อ ถ้ามีดบ่เสมอกรีดยางบ่เข้าอ่ะ
เนียน
ยางบ่ออกว่ะ
เนียน เนี่ย
โดยมีดถ้ามันเป็นป้านละมันกรีดยางได้ไหม
ป้านคืออะไรวะ
อ๋อเป็นป้านก็เป็นขั้นแท้ดิ
อยู่ที่คนจะกินข้างไหน อยู่ที่คนจะลอกข้างไหนมันจะแลนไว้แล้วนั่น
เอฟ ซี เอฟ ซี บางคนว่าโอ้ข่อยเฮ็ดคือเจ้าบ่ได้ดอก
ใช่ถ้าอยากให้มีดคม
บางคนว่าข่อยหัดคือเจ้าสิตายแล้วมันคือบ่เป็น
ไม่เป็นไม่ตั้งใจดูต้องดูบ่อยๆคลิปอ่ะ จะไปดูช่องอื่นไม่ได้ดูช่องคนเดินดินเนี่ยถ้าอยากเป็นเหมือนคนเดินดิน
เอา เอา แล้วช่องยายเตยอ่ะ
ช่องเยเจือยก็เป็นคือยังเยเจือยเนี่ย มีมีคือกัน มีคือกันเด้อ เมื่อเบิ่งช่องคนเดินดินได้ว่าตาแล้ว เอฟ ซี ปทุมราช
ตัดอย่างสไตล์ยายเตยจังได๋
เวลาจับมีดเหมือนกัน
ข่อยเห็นจับ
เวลาซอยเหมือนกัน
ข่อยเห็นจับคือข่อยหลายคนเลยเถอะ
แต่สมคิด สมซ่องของคนเดินดินเปียกเหมือนกัน
ทำไมไม่ชมคลิปของยายเตยมั่ง เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยอีดูไว้เตื้อยก็ได้ ไว้เตื้อยก็สิเฮ็ด ไปว่าลำกำก้อยน่ะ ไล่หลังคนเดินดินยังไงยังไงยังไงอ่ะพี่น้อง ไผ่กับตาน้ำคนยัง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 
พวกเนี้ยพวกอันตราย
อะไรนะ
พวกเกาะกระแส
อ่า
โอ้
อ่อยผัวเดียวเลยโอ้ยข้าแต่เบิ่งลับมีดไรหมอเข่าก็เรากิ้งโคลโคลลงไปลุมหัวฟืนขั้นควันกุ๊บอยู่ข้างล่างโอ้ เอามายืนมา มาเถ่ามายืนมา อ๋ออย่ายืนไว้ไว้มาให้ที่ล่าล่ะอืมโอ้คนนี้ไม่คิดได้ยังไงวะ จุฟืนหมอเขานำพี่น้องรับมีดไปนำ โอ้ย หากินอยู่ต่างถิ่น อืม โอ้โอ้กิ่งไปอีกแล้ว โอ้ฟืนก็ได้เนาะอืม น้ำได้สิชุกบุหมอเขาก็ได้ โอ้ไก่แล้วพี่น้อง เบิ่งรับมีดต่อพี่น้อง อาชีพกรีดยางพารานะคะ มันก็จะเป็นเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ บ้านเกิดนะคะเราอยู่ต่างถิ่นมันก็จะอยู่แบบนี้ ชูคนพี่น้องค่ะไผเคยเดินอาชีพนี่จะหู้เลยนะคะเนาะ อาชีพกรีดยางพารารับจ้างนี่ คมมาเถอะ
ไม่เสมอ
ยังไม่เสมอ หินขาวนี่จำเป็นไหมพี่พรที่เราจะเอามา
เป็นอย่างนี้ต้องมาเสมอ
มันละเอียดดีอะเนาะ
อืม
พูดถึงมีดนี่เขาก็ออกแบบมาดีเหมือนกันนะเนาะ
อืม อืมกัดหัวนมโอ้
ใบไม้มาปิดหัวนมไว้อะ หินขาวนี่จำเป็นเด้อพี่น้อง คนเดินดินว่า เอามาถากให้คมมันเสมอพี่น้องถ้าเฮาถากแต่หินละเอียดนี่มันก็บ่คมง่ายนะพี่น้องเนาะ เฮาถากให้เสมอแล้วก็เอาหินละเอียดหินดำอ่ะพี่น้อง หินดำอ่ะ เอามาถูอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้ความคมนั้นคมยิ่งขึ้นเนาะ แม่นบ่อ้าย
ให้สโลปได้ง่ายขึ้น
อ๋อ คลิปนี้อย่าเบิ่งยาวๆพี่น้องแป๊บนึงก็แล้วแล้ว
ใคร ใครอยากลับมีดเก่งใครอยากตัดยางเก่งมีเทคนิคบอก แบบง่ายๆ ไว้พี่น้องเลย บาดนี้มาเบิ่งในคลิปเนี่ย เขาสิสอนไปแต่ละซอยแต่ละเขต แต่ละจุด แต่สมพรตอนสมพรมากรีดยางใหม่ๆสมพรหัดนำยายเตื่อย สมพรก็จดสมุดบันทึกไว้เปลือกยางมีจักสั้นจักสั้น ถือกลั่นแกล้งทุกสิ่งทุกอย่าง
มันแกล้งอีหยัง
ลับมีดบ่คมก็ว่าบ่คมลับมีดคมก็ว่าคมบ่บ่แม่น ลับมีดจนคมจนแต่งมีดเป็นก็ว่าบ่คมเฮ็ดให้เฮาเฮ็ด บาดนี้ เฮาเนี่ย เป็นคนมาหัดใหม่เขาสิแกล้งเฮาดุ อาจารย์แกล้งลูกศิษย์ ถ้าอยากเก่งนะพี่น้อง
จมบ่เนี่ย
ปั้มอาจารย์เลย
อ้าวก็ต้องการให้เป็นเนาะ ต้องการต้องการให้รู้ซึ้งว่ามีดน่ะเขาลับยังไง
ถ้าอาจารย์เป็นแม่ยิ่งเนี่ยปั้มเฮ็ดเมียเลยพี่น้อง ไปสิเก่ง
คือการแกล้งยังไงก็
ถ้าอา สุสิ่งผู้อย่าง
มาไป เอากัน
เก็บมีดขี้เมียงมาให้แต่งให้
แล้วทุกวันนี้เป็นไง
วันนี้ยังไม่เก่งนะต้องดูดพลังชีวิตออกให้หมด
วันพี่น้อง คมเริ่มคมแล้วมาหินก็มาเนาะไอ้เนาะในป่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
เขาห้องห่มหรอบ่
อืมเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวรับมีดแล้วพอดีเลย เดี๋ยวเฮ็ดคลิปจบคลิปกันเดี๋ยวสิไปใส่ให้ เนาะพี่น้องเนาะกะซั่นพี่น้องก็เบิ่งบ่ฮู้เรื่องเลยจักยายเตยไทยอิหยังลงมาให้เบิ่งว่าซั่น เบิ่งดีๆหายไปทุกที่เลยบ่มีคลิปจบ
อืมโอ้โอ้โอ้ ไปไป คมเหรอ
เอ้าคือว่า
โอ้นี่เดี๋ยวมันดูดมือแล้วเนาะ
ข้างหลังเด้อ้าย
ข้างหลังกับปัดแล้วเด้
บ่
โอ้ยกินแล้ว เห็นกิน เอาขี้ไม้ออกเออขี้ยางออกก่อน
แล้วแล้วบ่นี่นะ
แล้วแล้ว
อ้ายสิเอาไปพัดแล้วบ่
อืม
อันนี้เหลี่ยมที่สองเด้อพี่น้องสามเหลี่ยมมื้อนี้รับนะคะตั้งแต่จักโมงอ่ะ
ที่ห้า
อืม นะคะมื้อนี้
อ่ะพอแล้ว เอาไป
เอ้า บ่พัดบ่
พัดพัดพัดเนี่ยอู้
พัดเลยสิได้จบคลิปจังใดล่ะ มาพี่น้องเนาะเอ้อโอ้ยหัวข่อยแม่พี่น้องเอ้ย
ก็พัดอันแรกเลยไหม สู้ไม่ไหวเลยเนี่ย ตาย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 
เบิ่งพี่น้องคมบ่ อืม กล้องก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ยาวเติบได้พี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็พัดนะพี่น้องเนาะเล่มนี่ก็ได้ คมจิ๊บ ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตยกับผ้า อ่ามาชม การลับมีดกับคนเดินดินเนาะแล้วก็คุยเรื่องชีวิตประจำวันนิดนึงพี่น้องนะครับการหยอกล้อกันนะพี่น้องเนาะเอาเทคนิคปนเปมานำเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายเตยในเด้อพี่น้องนะกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆนะพี่น้องเนาะทั้งนะคะช่องคนเดินดินกรีดยางพาราเนาะทั้งช่องของอ่าสาวไทยยายเตยจ้านะคะยายเตยนี่แหละพี่น้องนะคะน้องก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะสำหรับคลิปนี้เตยขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ
ไม่ขนม
นี่พี่น้อง บรรยากาศนะคะในข้างสวนนะพี่น้องปลูกมังอื้อไว้ยังชี่แหละนี่พี่น้อง นั่งลับมีดไปกรีดยางเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้คือสิบ่ได้ขายน้ำมูดอกยางบ่มีเลยพี่น้อง กรีดยางน้ำบ่ทันน้อง ขอตัวกันเด้อพี่น้องบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง